คอดี้พี ถั่งเช่าผสมโสม สนใจสั่งซื้อโทร iShopping 02-238-8999 ไว้ลักกี้ คลินิก แค่เจอก็โชคดี
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ สัวัสดีครับ
บ
ผมวโรดมศิริสุขนะครับ กับรายการ IPM Entertain และตอนนี้นะครับ เราอยู่กับศิลปินค่าย Artist STAR Agency นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ชัยสุภชัย
ใช่ครับ
วันนี้พาน้องๆมา
วันนี้พามาสวัสดีคุณพี่ชายนะฮะแล้วก็มาอัปเดตผลงานว่าปีนี้เราจะมีผลงานอะไรกันบ้าง
ครับ
แล้วก็พร้อมเปิดตัวนางเอกใหม่แกะกล่อง
เราเริ่มจากนางเอกก่อนเลยแนะนำตัวนิดนึงครับ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อเฟียสนะคะรับบทเป็นนางเอกภาพยนตร์เรื่องลับแลคำชะโนดค่ะค่ะก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะแล้วก็ ผู้กำกับก็ใจดีมากเลยค่ะ
อืม
ดูแลดีมากค่ะ
ดูแลดีมาก
ใช่
เรามาหนุ่มหล่อดีกว่า คุ้นหน้าคุ้นตากันมากสามคนนี้จากศิลปินชื่อว่า
บอยแบนด์อายุปิ้นครับ
ชื่อ
JBG ครับปิยวัฒน์คงสำราญชื่อเล่นชื่อไกด์ครับ
อ่ามาฝั่งนี้บ้าง
สวัสดีครับ ชื่อเบิร์ตอมรินทร์จันทเขตครับอายุปินครับ
สวัสดีครับชื่อโจ้ธนากรเสียงเพลินครับอายุปินครับตอนนี้ก็พวกเราก็ออกเดินสายบ้างแล้วครับ
อืม
ใช่ครับก็ปีใหม่ก็มีไปเพชรบูรณ์
ครับ
ครับ ไล่ภูฐาน
ครับ
ใช่ครับแล้วก็กำลังจะมีผลงานเพลงใหม่ครับ
ซิงเกิลแรกที่จริงจะเป็นเจ้าชายในนิยายครับ แต่ว่าตอนนี้ซิงเกิลล่าสุดก็เป็นเพลงของเธอครับที่กำลัง
อืม
ถ่ายทำอยู่ตอนนี้ใช่ครับ
ที่กำลังถ่ายทำอยู่นะครับ ก็คงจะได้ชมกันเร็วๆนี้แน่นอนอ่ะถามสุดหล่ออีกนิดนึง เคยผ่านเวทีประกวดมาด้วย
ใช่ครับ
อ่ะเคยประกวดอะไรมา
มิสบางกอกสตาร์ครับ
เออคุ้นๆมากนะครับ
ใช่
นะครับ ก็หนุ่มหล่อของเรานี่เองเดี๋ยวอัปเดตพี่ชัยนิดนึง
ครับ ครับ
ศิลปินในค่ายตอนนี้มีเยอะมากน้อยแค่ไหนครับ
มีเยอะมากครับยังมีอีกหลายชีวิตแต่วันนี้พาแค่ส่วนหนึ่งมา
เยอะมาก ครับ อืม
ทักทายแล้วก็ให้รู้จักกันก่อน หลังจากนั้นเราก็ค่อยจะมีอัปเดตไม่ว่าจะเป็นศิลปินที่ หล่อสวยเพราะว่าค่ายเนี้ยคัดความหล่อความสวยแล้วก็ความสามารถ
อ่า ใช่
ฮะแล้วปีนี้เราก็ยังจะมีผลงานอย่างภาพยนตร์ลับแลคำชะโนดเนี่ยเราก็กำลังถ่ายทำประมาณ 70%นะฮะ
อืม
ซึ่งมันล่าช้าเพราะว่าเรื่องสถานการณ์โควิดนะฮะ
ครับผมใช่
แล้วก็หลังจากนั้นจะมีซีรีส์ด้วย
อืม
ขอฝากซีรีส์นะฮะซีรีส์รักติดปีกนะครับแล้วก็จะได้ร่วมชมปีนี้อีกเช่นกันนะครับ
โอ้ซีรีส์รักติดปีกนี่นะครับพี่ชายแอบไปส่องมาแล้วเป็นซีรีส์วายด้วยไหม
ติดปีก ซีรีส์วาย
ซีรีส์วายแล้วก็มีคู่จิ้นด้วย
ตอนนี้ต้องตามกระแส มีฮะ
คู่จิ้นนี่พี่แอบคุ้นๆอยู่เหมือนกันนะ
มี
<laughs> แอบเห็นอยู่ถ้าจะไม่ผิดใช่เราด้วยหรือเปล่าแสดงด้วยไหม
น่าใช่ครับแสดงครับ ใช่ครับ
<laughs> นะครับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าติดตามแล้วนอกจากนี้ในเรื่องซีรีส์เรื่องศิลปินภาพยนตร์แล้วยังมีอะไรอัปเดตอีกไหมครับตอนนี้
ภาพยนตร์ฮะ ก็ในส่วนของบริษัทเราเนี่ยเราทำในส่วนการจัดประกวดด้วยนะฮะอีกหนึ่งเวทีก็คือเวที
อ่า
Miss Grand
ครับ
ซึ่งเราก็ได้ทำมา 5 ปีแล้วนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นผู้จัดเป็นผู้อำนวยการกองประกวดแล้วก็ทำมาตลอด แล้วก็อีกหนึ่งเวทีที่จะเปิดด้วยปีนี้ก็คือ Mister Thailand Galaxy
อ่า
นะครับ 2021 ก็จะเปิดรับหนุ่มหล่อทั่วประเทศมาเพื่อหาคนแรกของประเทศไทย และเป็นตัวแทนสำหรับไปส่งต่างประเทศเป็น international ครับ
ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นโปรเจกต์ของเรา ยังไงก็ขอฝากแล้วก็อัปเดตดูในส่วนของ เอซ่านะครับ บริษัทเราบริษัทยิ่งใหญ่นะครับเปิดมานานแล้ว
อืม
คุณหน้าคุณตากันดี
ใช่ครับ ซึ่งเด็กค่ายนี้นะครับบอกได้เลยว่าเป็นแอบที่ต้องตาต้องใจ
ค่ายนี้เป็นยังไงบ้าง ใช่ไหมฮะ
ของหลายๆคนมากแล้วก็บอกได้เลยนะครับว่าน้องๆที่มีโอกาสได้ไปร่วมงานหรือพี่ชัยเองก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับศิลปินของค่ายนี้เหมือนกันนะครับน้องๆมีความตั้งใจมากในเรื่องของมิสแกรนด์เนี่ยบอกได้เลยว่าที่นี่ทำมา5ปีแล้วและเป็นจังหวัดใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
จังหวัดใหญ่
จังหวัดใหญ่ปีนี้ มีจังหวัดอะไรบ้างครับ
ปีนี้ที่ผ่านมาเราทำหลายจังหวัด 7 จังหวัด
อ่า
6 จังหวัด 5จังหวัดไม่มีใครทำแต่ว่าบริษัทเราทำแต่ปีนี้อาจจะพอตัวนิดนึงขอทำ2จังหวัดมิสแกรนด์ปราจีนบุรี
อืม อืม ครับ
แล้วก็มิสแกรนด์สระแก้ว 2021 ครับ
ครับ
ก็อีกประมาณสัก 3-4 เดือนแล้วก็จะได้ประกวดนะครับ
อ่า
ก็ยังไงก็ฝากสาวงามทุกท่าน 2 จังหวัดนี้ไว้ในใจด้วยนะครับ มาลงสมัครแล้วก็ประกวดด้วยกันครับ
ครับก็ฝากเจ้าชายในนิยาย 3 คนด้วยนะครับอายุปินครับทางเพจ Facebook นะครับเจ้าชายในนิยายซีซั่น3อายุปินซีซั่น3นะครับแล้วก็เพจภาพยนตร์ลับแลคำชะโนดครับใน Facebook เหมือนกันครับติดตามพวกผมเดี่ยวๆเลยก็คือทาง
และ
IG ผมก็เป็น IG อมรินเบิร์ดครับ
อืม
AUMMARINBIRD ครับ
ครับสำหรับผมนะครับ IG joetana_j ครับ
ค่ะ IG นะคะ fiat_sindy ค่ะ
โอเคส่วนไกด์นะครับ guide_p.k ครับ
ฝากกันไว้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็แฟนคลับนะครับ ก็อย่าลืมรอติดตามชม แล้วก็ให้กำลังใจกับน้องๆกลุ่มนี้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตจากค่ายนี้เดี๋ยวพี่ชัยก็จะมาพบกับพวกเราบ่อยๆนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ รายการ IPM Entertain ของเราก็หมดเวลาลงแล้ว ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ สวัสดีครับ